สวัสดีครับวันนี้เรามาพอดีนะครับผม คือวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับลายเต้ยโขงครับว่าเขามีขออย่างแน่ครับคีย์อย่างตัวใดเนี่ยครับเข้ามาเริ่มกันเลยนะครับผม ตั้งเป็นคีย์ A minor คือเก่าครับผม นะครับ ลานี่ครับลา เสียงลาครับลา ซอนมีลาลานะครับเอาใหม่นะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา สองเถื่อครับอีกทีหนึ่งครับ ลา ซอนมีลา ซอนโด ลา ซอนมีลานะครับ ซอนมี เลโด มี เลซอนมี เลโดลา โดเรมี เลโดซอน ซอนลาซอนซอนเนี่ยซอนตัวใหญ่นะครับซอนเทิงนะครับ นี่ครับสองนะครับสายที่สามครับผมซอน ลาปล่อยครับสายที่สองปล่อยครับ เอาใหม่ครับลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลานะครับต้องเถื่อครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลานะครับ ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เล เลโดลา โด เร มี เลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลา นะครับผม เอาอีกรอบนะครับผม ลา ซอลมีลา ซอลโดลา ซอลมีลา ลา ซอลมีลา ซอลโดลา ซอลมีลา ซอลมี เรโดมี เรซอลมี เรโดลา โดเรมีเรโด ซอลลา โดเรมีเรโด ซอลลา อีกรอบครับผม ลา ซอลมีลา ซอลโดลา ซอลมีลา ลา ซอลมีลา ซอลโดลา ซอลมีลา ซอลมี เรโดมี เรซอลมี เรโดลา โดเรมีเรโด ซอลลา โดเรมีเรโด ซอลลา ก็มีแค่นี้ครับบ่มีหยังบ่ก็บ่หลายปานใดครับผม นะครับ ก็มีแค่ลายเต้ยโขงมันก็ บ่ยาวครับ สั้นๆครับผม เนาะครับเนาะเอาไว้สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ซ้ำๆก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดถูกใจเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปข้างหน้าครับแล้วจะมีคลิปหน้าถ้ามีอิหยังอีกผมจะมาแนะนำอีก ทีนึงนะครับผมติดตามเรื่อยๆนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับผม